สีสวยไหมคะ สีเหลืองเหลืองอร่ามมากเลย เหลืองดอกคูณ เห็นสีเหลืองเนี่ย ทีไรก็นึกถึงดอกคูณบ้านเราเนาะ เดือน 4เดือนเมษา ดอกคูณ เหลืองอร่ามบานสะพรั่ง นี่คือ ไม่ใช่ปุ๋ยนะคะ นี่คือเป็นตัวปรับค่า pH ในดินของสตรอเบอรี่ นี่ของบริษัทจัด เป็นตัวปรับค่า pH ให้มันปรับค่า มันจะช่วยปรับค่า pH ในดินให้มันเหมาะกับสตรอเบอรี่นะคะเนี่ยเราก็จะหว่านบนแปลงเนี่ย6แถว เดี๋ยวทำให้มันเล็กๆก่อนให้แล้วหว่าน6แถว หว่านนี่เสร็จก็เสร็จค่ะ หว่านปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว6แถว สายยางน้ำก็ดึงกันเดี๋ยวนี้เลยแหละ <laughs> ดึงกันบัดเดี๋ยวนี้บัดนาวเลยแหละ หว่านปุ๋ย วันนี้นะคะ เก็บรากทำความสะอาดเกลี่ยให้มันเรียบ หว่านปุ๋ย ดึงสายยางน้ำ พร้อมปลูกมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ หว่านตัวปรับค่า pH ให้มันเรียบร้อย ก็จะเสร็จแล้วค่ะ งานเตรียมปลูกสตรอเบอรี่ เนี่ยเห็นไหมข้างๆกันเนี่ย เขียวละ ปลูกตั้งแต่วันที่14 15นู่นเนี่ย ก็ นี่คือที่ กว่าจะวกกลับมานี่ก็วันนี้วันที่20เท่าไหร่20 23 24 20เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว25ด้วย วันนี้วันพุธ แล้วปลูกสตรอเบอรี่วันแรกคือวันอาทิตย์ ก็คืออาทิตย์กว่าๆแล้วล่ะ ที่ปลูกมาเนี่ยนะอาทิตย์กว่าๆเนาะวันนี้วันพุธเนาะ ก็ปลูกตรงนั้นอะปลูกที่แรกวันที่14วันอาทิตย์หรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณนั้น เนี่ยค่ะ ก็เดินทางมาถึงที่สุดท้ายแล้ว เพราะว่าตรงปลูกบนดินเราปลูกเกือบหมดแล้ว ก็เหลือที่ตรงเนี้ย ตรงจะปลูกพันธุ์โออิชิไปดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหว่านกันวัดตวงช่างตวงวัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หว่านโปรยๆไปเลย ง่ายๆนะคะ ปลูกบนชั้นทำง่ายง่ายหว่านปุ๋ยก็สะดวกสบายง่ายมาก ไม่ยุ่งยากเหมือนปลูกบนดินธรรมดานะ ก็เนี่ยค่ะ พรุ่งนี้ก็ปลูกได้แล้วนะ เปิดน้ำก็ปลูกได้แล้วถ้าพร้อมนะ ถ้าพร้อม ก็ปลูกได้เลยค่ะพรุ่งนี้